ก่อนหน้านี้ฮะผม review เกี่ยวกับกล้องและเลนส์ไปเยอะมากๆฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ค่อยได้พูดถึงฮะแล้วหลายคนเนี่ยสงสัยฮะรวมถึงไม่แน่ใจว่าเลนส์เนี่ยเราใช้มอเตอร์อะไรกันอยู่ฮะบางคนก็เคยได้ยิน USM นะ STM อะไรแบบนี้ฮะหรือเลนส์บางตัวเนี่ยไม่ได้เขียนอะไรเลยเนี่ยเขาใช้มอเตอร์อะไรแบบไหนและพัฒนาไปถึงไหนแล้วฮะวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังครับผมก่อนอื่นเลยฮะผมจะพูดถึงไทม์ไลน์ทั้งหมดของมอเตอร์ของ Canon นะที่อยู่ในเลนส์ต่างๆนะเริ่มตั้งแต่ตัวแรกสุดเลยฮะด้านนี้ครับผมก็คือเป็นมอเตอร์นะที่เรียกว่าไมโครมอเตอร์ฮะเลนส์เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ฮะ สิบแปดร้อยสามสิบห้า ตัว อี เอฟ เอส ฮะตัวชุด kit ของเขาเลยฮะตัวนี้เนี่ยข้างหน้าเลนส์เนี่ยจะไม่เขียนว่าเป็นมอเตอร์อะไรเลยนะก็จะไม่เขียนว่า USM หรือ STM อะไรเลยก็จะไม่พูดถึงมอเตอร์เลยฮะเวลาที่เราใช้โฟกัสเนี่ยเวลาถ่ายภาพนิ่งอะไรแบบนี้ฮะเนื่องจากทุกวันนี้เนี่ยกล้องเขาเก่งขึ้นแล้วฮะเวลาถ่ายเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ช้าอะไรขนาดนั้นนะแต่มันก็จะไม่เร็วแล้วก็ไม่เงียบฮะมีเสียงในการโฟกัสอะไรแบบนี้ฮะก็เรียกว่าเป็นไมโครมอเตอร์นะเป็นอันแรกๆเลยครับผมแล้วก็ถัดมาตรงนี้ฮะ สิบแปดร้อยสามสิบห้า เหมือนกันนะแต่ที่หน้าเลนส์เนี่ยตรงขอบเขาก็จะเขียนว่า STM แล้วฮะ Step Motor ของเรานั่นเองฮะอันนี้เนี่ยก็พัฒนาขึ้นมาฮะช่วยในการถ่ายวิดีโอต่างๆฮะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะก่อนที่จะเป็น STM ฮะเรารู้จักเลนส์ขอบแดงกันอยู่แล้วฮะนั่นก็คือเลนส์ L แบบนี้ฮะส่วนใหญ่เนี่ยจะเขียนข้างหน้าเลนส์ตรงนี้ฮะว่า USM ฮะ Ultrasonic Motor ฮะอันนี้ก็เป็นตัวที่โด่งดังมากๆของ Canon อยู่แล้วนะอันนี้เนี่ยก็เป็นการใช้ความสั่นสะเทือนต่างๆนะทำให้ช่วยในการโฟกัสได้ดีขึ้นนะแต่คุณภาพเป็นอย่างไรฮะรวมถึงทุกวันนี้ฮะมาถึงตัวนี้ตัวล่าสุดเนี่ยเขาเรียกว่า Nano USM ฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละตัวเนี่ยมีข้อดีข้อเสียแล้วก็ตัวไหนดีที่สุดเก่งที่สุดนะตอนนี้ครับเริ่มแรกฮะในส่วนของไมโครมอเตอร์เนี่ยหรือตัวที่เรียกว่าแรกสุดเลยเนี่ยมันทั้งช้าทั้งมีเสียงนะแล้วก็ไม่มีความแม่นยำเท่าไหร่อะโฟกัสไปเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานนะผมจะข้ามไปถึง USM เลยฮะเพราะว่าหลายตัวเนี่ยก็เขียนว่า USM หมดอะไรแบบนี้ฮะแล้ว USM มันมีกี่ประเภทกันแน่ฮะเริ่มกันที่ USM ฮะเขาจะใช้ตัว stator ฮะปล่อยคลื่นความถี่หนึ่งออกมาฮะแล้วก็ใช้โรเตอร์เนี่ยรับความสั่นสะเทือนนั้นฮะแล้วก็นำไปเคลื่อนชิ้นเลนส์ฮะจะเคลื่อนแบบแนวเป็นทรงกระบอกแบบนี้ฮะหรือว่าจะเคลื่อนแบบหมุนเนี่ยก็แล้วแต่ตัวนะแต่โดยรวมเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า USM ฮะโดย USM เนี่ย มี สอง ประเภทด้วยกันนะ สมัยก่อนเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันมี สอง ประเภท นั่นก็คือ Micro USM ฮะ จะเหมือนเป็นมอเตอร์ตัวหนึ่งเนี่ยติดอยู่ที่เลนส์นะ แล้วก็ใช้การสั่นสะเทือนฮะ แล้วก็เคลื่อนชิ้นเลนส์นั่นเองฮะ แต่ว่าขนาดของ USM ตัวไมโครเนี่ยมันจะเล็กฮะ แล้วก็ใช้เคลื่อนเลนส์ที่อาจจะไม่ได้ชิ้นใหญ่มากฮะ แต่ว่าเราจะได้ยินว่ามันเป็น USM แบบ ring ฮะ ก็คือเป็นวงแหวนนะ ก็คือเป็นใหญ่ๆเลยฮะ stator อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะใหญ่มาก อันนี้เนี่ยเราจะเคยได้ยินว่ามันอยู่ในเลนส์พวก super tele ที่ต้องเคลื่อนชิ้นเลนส์ขนาดใหญ่ด้วยกันฮะ เขาจะใช้แบบ USM แบบ ring นะ แต่ว่าหลังๆฮะพอเลนส์เนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากฮะ แต่เขาก็มีการนำ Ring USM เนี่ยมาใช้ในการโฟกัสเหมือนกันนะ เพื่อให้ชิ้นเลนส์ที่เล็กเนี่ยแต่กำลังฮะเยอะฮะ เพราะใช้แบบวงแหวนนะ ก็ทำให้ชิ้นเลนส์ที่ไม่ได้ใหญ่เนี่ยแต่เคลื่อนที่ได้แบบนิ่งขึ้นเร็วขึ้นไปอีกอะไรแบบนี้ฮะ ก็จะมีไมโครกับวงแหวนนั่นเองฮะสำหรับ USM ครับผม อันนี้จะเป็นวิดีโอที่แสดงการทำงานของเลนส์ แปดสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสอง แอล USM ฮะ ใช้ USM แบบ Ring Type นั่นเองฮะ หรือว่าแบบวงแหวนแบบนี้ฮะ ส่วนสีฟ้าๆที่เขาชี้ออกมา มันใช้เคลื่อนชิ้นเลนส์ แปดสิบห้า มิลนะ ที่เรียกว่าค่อนข้างจะเป็นชุดใหญ่เลยฮะ ในส่วนของกรุ๊ปที่ใช้โฟกัสนะ ก็คือจะเคลื่อนทั้งยวงเลยฮะ กลุ่มตรงกลางเนี่ยใช้ในการเคลื่อนเพื่อโฟกัสทั้งหมดเลยฮะ จะเห็นว่ามันต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะในการสั่นสะเทือนเพื่อเคลื่อนชิ้นเลนส์ที่ใหญ่ขนาดนี้นะทำให้มันเนี่ยต้องใช้แบบ ring type ฮะ ซึ่งแสดงให้เห็นเลยว่าไม่จำเป็นต้องอยู่ในเลนส์ super tele นะ แค่เป็นชิ้นเลนส์ที่มันค่อนข้างใหญ่และหนักฮะ ต้องการความเร็วก็สามารถใช้ ring type แล้วครับผม มอเตอร์ต่อมาที่อยากจะพูดถึงฮะ นั่นก็คือมอเตอร์แบบ STM นั่นเองฮะ Step Motor ของเรานั่นเองฮะ เพราะว่า STM เนี่ยถูกใช้ในเลนส์รุ่นปัจจุบันนะ รวมถึงก่อนหน้านี้ฮะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ฮะ ออกมาเป็นตัวแรกใน Canon นะผม แล้วก็ได้รับความนิยมต่อเนื่องมานะ เนื่องจากหลักๆเนี่ยเขาใช้ในการลดเสียงตอนโฟกัสขณะถ่ายวิดีโอฮะ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราใช้ auto focus อะไรแบบนี้ฮะ เสียงจะดังมากๆฮะตอนถ่ายวิดีโอฮะ เสียงก็จะเข้าไปในคลิปวิดีโอของเรานั่นเองฮะ ทำให้เวลาที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยโอ้โห เรียกว่ามีปัญหาฮะ ต้องใช้การ manual focus กันนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ฮะมี STM แล้วเนี่ยก็จะช่วยลดปัญหาตรงนี้ไปฮะ ส่วนองค์ประกอบต่างๆของเขาฮะจะเป็นแบบนี้เลยครับผม ก็คือจะใช้ lead screw นะในการขับเคลื่อนชิ้นเลนส์นะแล้วก็เลนส์เนี่ยจะมีเหมือนแบบว่าพลาสติกเกาะอยู่ฮะแล้วก็วิ่งอยู่บนรางทั้งสองข้างฮะรวมถึงมีอีกรางนึงเนี่ยที่เขาเป็น step ฮะแล้วก็ใช้มอเตอร์อันเล็กๆเนี่ยเคลื่อน step ไปทีละนิดฮะทำให้เวลาที่มันเคลื่อนไปเคลื่อนมาเนี่ยค่อนข้างเร็วฮะแล้วก็เงียบมากๆฮะรวมถึงความแม่นยำต่างๆเนี่ยถือว่าดีมากครับผม และ STM ฮะพอเอาไปจับคู่กับกล้องอย่าง ร้อย ดี ฮะตอนแรกๆที่ออกมาเนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยเป็นที่ฮือฮาเลยฮะเพราะว่า ร้อย ดี ฮะจะเป็นตัวแรกๆเลยที่เขาเรียกว่า Hybrid ซี มอส เอ เอฟ ทู ฮะตอนนั้นเนี่ย จะเป็นการโฟกัสโดยการแตะหน้าจอด้านหลังฮะในการถ่ายวิดีโอนะอยากจะโฟกัสตรงนั้นตรงนี้ฮะใช้การแตะหน้าจอด้านหลังแล้ว ร้อย ดี เนี่ยเพิ่มขนาดที่หน้าจอด้านหลังในการแตะฮะเพิ่มจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่กระจุกอยู่ตรงกลางเนี่ยเพิ่มมาเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแทบจะครอบคลุมทั้งจอเลยฮะตอนนั้นเรียกว่าถือว่าเอาไปทำงานวิดีโอได้แบบดีมากๆครับประสิทธิภาพสูงมากๆแล้วก็ในราคาที่ย่อมเยาด้วยครับผมที่ต้องบอกว่าควรเอา STM เนี่ยไปจับคู่กับ ร้อย ดี ฮะเพราะว่ามันเป็น Hybrid เอ เอฟ ซี Mod ทู ตอนนั้นนะการทำงานร่วมกันนะจะถือว่ามีประสิทธิภาพมากๆฮะอย่างอันนี้เนี่ยสมมุติถ้าเอาไปจับคู่กับ หกร้อย ดี ฮะซึ่งเป็นเซ็นเซอร์แบบธรรมดาเนี่ยจะเห็นว่าการโฟกัสฮะทั้ง STM และ USM ตัวแรกๆเนี่ยเวลาในการโฟกัสต่างๆฮะความเร็วเนี่ยไม่ต่างเลยฮะโอ้โหใช้เวลาไปถึง สาม วิฮะโอ้โห รวมถึงไมโครมอเตอร์เนี่ยก็ประมาณ สาม วิเหมือนกันนะถือว่าช้ามากๆนะในการโฟกัสแต่พอไปจับคู่กับ ร้อย ดี ฮะโอ้โหเรียกว่า STM เนี่ยใช้เวลาแค่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง วินาทีฮะในขณะที่ USM เนี่ยลดลงนะเหลือ หนึ่ง วินะแล้วก็ไมโครมอเตอร์เนี่ย หนึ่งจุดหนึ่งหก วิฮะอันนี้ก็เริ่มเห็นความแตกต่างแล้วว่า STM เนี่ยมันออกแบบมาสำหรับกล้องที่มีเซ็นเซอร์ที่เก่งขึ้นฮะรวมถึงทุกวันนี้ฮะเป็น Dual Pixel แล้วฮะโอ้โหยิ่งเก่งกันเข้าไปใหญ่ครับผมอันนี้ฮะก็เทียบให้ดูไปเลยว่าด้านซ้ายเนี่ยเป็น ร้อย ดี นะแล้วด้านขวาเป็น หกร้อย ดี ฮะเรียกว่าเซ็นเซอร์เนี่ยต่างกันนะใช้เลนส์ตัวเดียวกันนะ STM เนี่ยโอ้โหเวลาต่างกันเยอะฮะด้านซ้ายเนี่ยใช้เวลาในการโฟกัสแค่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง วินาทีฮะด้านขวาเนี่ยร่อไป สามจุดศูนย์เจ็ด วินาทีด้วยกันนะโอ้โหเรียกว่าเซ็นเซอร์เนี่ยมีผลอย่างมากครับผม พอทีนี้ฮะเอา เลนส์ ยู เอส เอ็ม ฮะไปโฟกัสตอนถ่ายวิดีโอนะ กับกล้องที่เซ็นเซอร์ยังไม่เก่งมากฮะทำให้มันมีเสียงฮะแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะฮะเนื่องจากเซ็นเซอร์ในยุคนั้นเนี่ยไม่ได้ทำมาสำหรับถ่ายวิดีโอโดยตรงนะมันก็จะเอาไว้ดูแค่ live view อะไรแบบนี้ฮะยิ่งไปจับคู่กับไมโครมอเตอร์ฮะโอ้โหทั้งนานนะสามวิฮะแต่ละช็อตเนี่ยกว่าจะโฟกัสได้ฮะหนึ่งวิบ้างสามวิบ้างฮะแล้วก็มีเสียงรบกวนแบบนี้ฮะต่อให้เราจะเอาเสียง sound เข้าไปแทรกฮะตอนที่เราถ่ายเนี่ยก็ถือว่ามีปัญหาอยู่ดีฮะไม่สามารถเอาไปทำงานจริงๆจังๆได้ฮะในขณะที่ตอนใช้ STM ฮะโฟกัสเนี่ยหนึ่งวิบ้างฮะ ศูนย์จุดหนึ่งหก วิบ้างฮะแล้วก็เสียงในการที่โฟกัสเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเบามากๆจนถึงแทบจะไม่มีเสียงเลยนะถ้าเราใส่ Sound Insert เข้าไปแบบนี้ฮะถือว่าสบายๆเลยฮะและ STM เนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเอากล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะมาถ่ายวิดีโอฮะรวมถึงพอก้าวมาเป็น mirrorless อย่างทุกวันนี้ฮะก็เรียกว่าสมบูรณ์แบบฮะแล้วก็พัฒนาเป็น Dual Pixel อะไรต่างๆฮะเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ยทุกวันนี้ฮะ STM รวมถึงเซ็นเซอร์กล้องฮะช่วยกันทำงานนะทำให้เราได้งานวิดีโอที่ดีขึ้นนั่นเองครับผม ยู เอส เอ็ม ฮะแบบไมโครแบบ ring เนี่ยเรียกว่าดีแล้วนะแต่อาจจะมีเสียงอะไรแบบนี้ฮะ STM ฮะว่าเงียบแล้วเร็วแล้วฮะหรือว่าขนาดเล็กแล้วน้ำหนักเบาราคาถูกแล้วฮะแต่ตอนนี้ฮะออกมาตัวล่าสุดฮะมันคือ Nano USM ฮะโอ้โหเรียกว่าเล็กลงไปอีกฮะแล้วก็เร็วขึ้นนะรวมถึงเงียบมากๆด้วยฮะแล้วก็เหมาะที่จะถ่ายทั้งภาพนิ่งและก็วิดีโอฮะโดยที่เขาบอกว่า STM เนี่ยอาจจะไปเน้นเรื่องของวิดีโอมากเกินไปหน่อยฮะเวลาที่ถ่ายภาพนิ่งเนี่ยมันจะมีความช้านะเนื่องจากมันเป็น step ครับผมเวลาจะหมุนจากใกล้สุดไปไกลสุดในการโฟกัสอะไรแบบนี้ฮะอาจจะมีเรื่องของความช้าฮะเนียนเบาเงียบฮะแต่อาจจะยังไม่เร็วฮะแต่ล่าสุดฮะ Nano USM ฮะโดยเฉพาะตัวนี้ครับผมเรียกว่าออกมาล่าสุดฮะ เจ็ดสิบสองร้อย อาร์ เอฟ นั่นเองฮะเห็นว่ามันขนาดเล็กลงฮะเพราะว่าอานิสงส์ส่วนหนึ่งฮะมาจากมอเตอร์ที่เล็กลงนั่นก็คือ Nano USM ที่กำลังพูดถึงอยู่นี่แหละฮะและที่สำคัญครับไม่ใช่ Nano USM หนึ่ง ตัวเท่านั้นนะอันนี้ฮะเป็น Dual Nano USM อะก็คือใส่มาถึงสองตัวในนี้นะทำให้แบบว่าเวลาขับเคลื่อนฮะชิ้นเลนส์เนี่ยก็คือใหญ่ๆหน่อยเนี่ยคือถือว่าใช้ได้เลยนะแล้วก็สามารถลดขนาดของเลนส์ได้ฮะ เจ็ดสิบสองร้อย เนี่ยก็เลยเหลือตัวเท่านี้แหละครับผมอย่างต่อมาประโยชน์ของ Nano USM อะก็คือถ้ามันไปจับคู่กับเซนเซอร์แบบ Dual Pixel CMOS เอ เอฟ ของเราแล้วฮะเรียกว่าทำงานได้ ดีกว่า STM เข้าไปอีกครับ ทีนี้ฮะลองเอาเลนส์ที่เป็น Nano USM ฮะกับเลนส์ที่เป็น STM เนี่ยมาใช้กล้องตัวเดียวกันนะนั่นก็คือ EOS แปดสิบ ดี ฮะซึ่งเป็น Dual Pixel CMOS เอ เอฟ แล้วฮะเรียกว่าเป็นรุ่นอัปเดตล่าสุดแล้วเนี่ยมาลองเทียบกันดูฮะว่าตัวไหนจะเร็วกว่ากันนะในการถ่ายวิดีโอแล้วก็ในการโฟกัสนั่นเองฮะอย่างภาพนี้ฮะพอนับถึงศูนย์ปุ๊บโอ้โหลองถ่ายแบบนี้ฮะจะเห็นว่าด้านซ้ายเนี่ยเร็วมากๆฮะรวมถึงอันนี้ฮะพอรถเคลื่อนออกไปเนี่ยด้านซ้ายใช้เวลาในการถ่ายเนี่ยน้อยกว่าอย่างชัดเจนครับผม จะเห็นว่า STM เนี่ยกลายเป็นช้ากว่า USM Nano ไปนิดนึงฮะโอ้โหเรียกว่า Nano USM ของเราฮะตอนนี้คือเทคโนโลยีที่ดีที่สุดที่ Canon ออกมาตอนนี้ฮะนอกจากความเร็วแล้วฮะต่อยอดไปถึงเรื่องของการโฟกัส bracketing ฮะก็คือตอนนี้เนี่ยพอมันโฟกัสเร็วโฟกัสฉลาดขึ้นนะเราสามารถสั่งที่กล้องนะว่าอาจจะโฟกัสที่ข้างหน้าก่อนนะโฟกัสตรงวัตถุแล้วก็โฟกัสหลังวัตถุอะไรแบบนี้แล้วก็เอามาเหมือนกันนะทำให้ได้ depth of field ที่มากขึ้นนั่นเองนะหรือว่าเราจะรู้จักในนามของการถ่าย stack อะไรแบบนี้นะแล้วก็เอาไปรวมกันในซอฟต์แวร์อันนี้ก็เป็นผลพวงมาจาก Nano USM ครับผม จะเห็นว่ามอเตอร์ฮะโอ้โหเรียกว่ามีมากมายหลากหลายฮะแล้วก็พัฒนาการมาไกลมากๆนะตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยโอ้โหผมลองนี่คือแบบเสียงดังมากนะแต่ทุกวันนี้คือเร็วมากเงียบมากนะแล้วก็แม่นยำมากๆครับผม จะมาดูกันครับว่าอนาคตเนี่ยมอเตอร์เนี่ยจะพัฒนาไปถึงไหนฮะอาจจะเล็กลงไปอีกนะอนาคตเนี่ยมอเตอร์อาจจะเล็กลงไปกว่าพวก Nano USM อีกนะอันนี้ก็ไม่แน่ฮะต้องมาคอยติดตามครับ